เราไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของสสพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการตั้งกระทู้ถามสดขอความชัดเจนจากกระทรวงมหาดไทยนะคะในฐานะหน่วยงานบังคับบัญชาของกทมค่ะซึ่งก็สอว่าจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายต่อสัญญาเอื้อประโยชน์ให้กับ บีทีเอส อีก 30 ปีค่ะ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยได้ตั้งกระทู้ถามสดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องการขยายสัญญาการก่อสร้างรถไฟฟ้า บีทีเอส ที่ทางกรุงเทพมหานครหรือกทม.ทำกับบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บีทีเอส ซึ่งผ่านทางบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดว่าการดำเนินการใดๆของกทม.ต้องผ่านอำนาจการควบคุมของกระทรวงมหาดไทยหรือไม่และทางกระทรวงมหาดไทยทราบหรือไม่ว่ากทม.ได้มอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมเป็นผู้ลงนามในสัญญากับบริษัท บีทีเอส พร้อมกับตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าการที่บริษัทกรุงเทพธนาคมเป็นผู้ทำสัญญาแทนอาจเข้าข่ายหลีกเลี่ยงการประกวดราคาโดยการขอความชัดเจนครั้งนี้เพื่อเป็นการลดข้อกังขาและข้อกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในหน่วยงานภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญาสำคัญของประเทศที่มีการหาผลประโยชน์ด้วยการตั้งบริษัทขึ้นมาทำนิติกรรมอำพราง
มีคนพยายามไปบอกว่านี่คือเกมการเมืองใกล้จะเลือกตั้งผู้ว่าอีก 7-8 เดือนท่านผู้ว่าคนเก่าจะหมดวาระแล้วต้องเลือกตั้งใหม่ ถ้าเหตุแบบนี้มันไม่เกิดครับอยู่ดีๆผมจะไปยกมือแล้วก็ไปร้องเรียนทั้ง DSI ทั้งปปช.เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดท่านประธานครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตออกตัวเรื่องนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นการตรวจสอบแทนพี่น้องกรุงเทพมหานครครับว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยท่านรู้ไหม และท่านได้ประโยชน์อย่างไรถ้าท่านบอกถูกท่านลดราคาเลย และถ้าท่านบอกว่าทำได้อย่าศรีธนญชัยครับท่านประธานครับผมจะอธิบายต่อไปนะครับท่านประธานครับว่าคำถามข้อที่2เลยครับประเทศไทยเรามีพระราชบัญญัติอยู่2ฉบับหนึ่งก็คือที่เราเรียกกันสั้นๆครับว่าพระราชบัญญัติการหัวประมูล ทำกับเอกชนราชการจะทำอะไรก็ต้องมีการเกิดการแข่งขันครับยกตัวอย่างอย่างกรณีกล้องวงจรปิด CCTV ท่านประธานครับกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานจราจรและขนส่งครับยังทำสัญญากับเอกชนก็หมายความว่าส่วนราชการทำนะครับมีการเปิดประมูลมี e-auction มีอะไรก็ว่ากันไปจะทุจริตหรือไม่ก็ไปตรวจสอบกันครับแต่ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยทำไมล่ะครับท่านจึงไม่ทำสัญญากับ BTSC หรือว่ารถไฟฟ้าเขาทำไมไปให้บริษัทลูกของท่านไปทำสัญญาท่านมีเจตนาอะไร
นายชูชาติหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบกระทู้ถามสดแทนนายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าการขยายสัญญารถไฟฟ้าที่ทางกทม.ทำสัญญากับบริษัท บีทีเอส ผ่านการลงนามของบริษัทกรุงเทพธนาคมไม่สามารถกระทำได้เนื่องจากเป็นการใช้ภาษีของประชาชนไปลงทุนโดยตรงดังนั้นทางกระทรวงมหาดไทยจะนำข้อมูลทั้งหมดไปดำเนินการตรวจสอบต่อไป ก่อนหน้านั้นนะคะนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายจิรายุยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบกรณีการขยายสัญญารถไฟฟ้า บีทีเอส ของกรุงเทพมหานครหลังพบว่าอาจเป็นการกระทำที่นอกเหนืออำนาจและผิดสัญญาสัมปทานเนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยที่ถือเป็นหน่วยงานบังคับบัญชาของกทม.ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและผูกพันต่องบประมาณจำนวนมากเป็นเวลายาวนานโดยขอให้ตรวจสอบการทำสัญญาการปฏิบัติหน้าที่ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทม.และข้าราชการทุกคนที่อาจเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและหากพบว่ามีความผิดก็ขอให้ใช้อำนาจเพิกถอนและระงับการกระทำดังกล่าวรวมทั้งดำเนินการกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
มันต้องผ่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งไปตามระเบียบของสัญญา เดิมที่ระหว่างกทมกับ บีทีเอส นะครับว่าขยายสัญญาเนี่ย ก็ต้องผ่านรัฐมนตรีว่ากระทรวงมหาดไทยอนุมัติ แต่กทมกลับทำโดยพลการ ซึ่งจะต้องใช้อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าไปตรวจสอบ และก็ระงับยับยั้งรวมถึงเอาผิดกับผู้บริหารกทมครับให้บริษัท KT กรุงเทพธนาคมเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทวิสาหกิจในกทมดำเนินการไปทำสัญญากับ KT ก็ไปต่อสัญญากับ บีทีเอส ซึ่งอันนี้ มันเป็นลักษณะไม่ชอบโดยกฎหมาย ซึ่งผมคิดว่าผู้บริหารกทมเนี่ยต้องมีความผิด รวมทั้งท่านต้องใช้อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องยับยั้ง นะครับแล้วก็อาจต้องทำให้สัญญาเนี่ยเป็นโมฆะด้วยการตรวจสอบตรงนี้ผมเชื่อว่านี่คือการที่คนกรุงเทพรวมทั้งประชาชนทั้งประเทศเสียประโยชน์เพราะว่ามีเงินจากภาษีงบประมาณของกทมก็ดีงบประมาณของรัฐบาลกลางที่เป็นสนับสนุนก็ดีอันนี้ก็จะมีปัญหาในการผูกพันงบประมาณที่ลักษณะเสียค่าโง่ซึ่งเราตรวจสอบว่าพบว่างานนี้เสียค่าโง่นับเกือบ 20,000 ล้านนะครับอันนี้ท่านอยากให้ท่านตรวจสอบด้วยครับ
โฆษกพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าการยื่นตรวจสอบครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเล่นเกมการเมืองเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ว่ากทม.แต่ทำเพื่อประโยชน์ของคนกรุงเทพมหานครและประเทศชาติด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอใช้ระยะเวลา 1-2 วันในการพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายของกระทรวงเพื่อให้การตรวจสอบรวมทั้งจะเชิญกทม.มาชี้แจงเพื่อดำเนินการต่อไป